ถึงในเฮา
ซ้ำว่า เอ้า แล้วสิคืนรถเพื่ออีหยังวะซั่น
เออ กูก็งง คุณจะเอารถไปทำไม ผมต้องเสียเงินอีก 200,000 รถคุณอะไปขายทอดตลาดได้ไหม 200,000 นั่น ไม่ได้
เห็ดระโงกแดง ระโงกเหลือง
รถรุ่นนี้เต็มที่ก็แสนเดียว
มันนี่มีแต่เห็ดระโงกเหลืองเลยจ้ะ ดอกตุ่มๆ
ถ่ายบ่ ว่าสิเอากลับบ้าน เห็ดระโงกก็เลยหาแต่เห็ดระโงกเห็นบ่มื้อนี้
ไข่ ไข่
ได้พอดี
แต่ดอกงามๆเลยจ้ะ
น่า พู้น
เห็ดเผิ้งข้าวก่ำ
ศาลเก่าน่ะ มันไล่เข้ามาศาลพี้
ศาลนี่
เผิ้งข้าวก่ำ
ศาลกลาง ศาลใน
หน้าศาลากลางนี่นะ ศาลหน้าศาลากลางนี่
หามื้อกูเสีย
เห็ดงาม
ไอ้ตัวนั้นคือศาลยื่นฟ้อง ศาลไกล่เกลี่ยก็มาศาลในพี้แล้ว ศาลนั้นศาลยื่นฟ้อง คือไปทำเรื่องยื่นฟ้องอยู่ศาลนั้น ทำคดีอยู่พุ้นนะ ทำคดีเสร็จแล้ว เขาก็สิส่งเข้ามาศาลใน
พี่น้องจ๋า บ่าวดิด เจอแล้ว เห็ดระโงก บานเบิดสิได้
บานเบิด
ระโงกขาว
ขาวระโงกเหลือง
บานเบิดพี่น้อง บานเบิด เจอกันตอนเฒ่า
แต่บานก็เอาไปขาย
เก็บแต่บานไปป่นไปแกง ป่นแซ่บคือกันเด้ ตอนแรกนึกว่าเห็ดเบื่อ เอ้า เห็ดเบื่อก็สิบานสิ นี่ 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 เอา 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 เจ้าอย่าไปเลาะแลนำเขาเจ้าแม่ล่ะดิด หาของเจ้าของ เอิ้นหาแต่ผู้นั้นผู้นี้ เจ้าของฮู้จักป่าอยู่
โอ้เสียดายตัวนี้ ถ้าได้ตัวนั้นเต็มกระตาเลย
เอานี่
เอาถุงเดียวเต็มกระตา
กระพุ้งนั่นล่ะ เจ้าบ่ย่างหา
ก็กูไปสิไปหันแล้วไปพ้อสามดอก
เจ้าไปก่อนหมู่แต่ว่าบ่ได้เห็ดเอ้ย เขาเจ้าไปทีหลังเขาเจ้าได้เห็ด
นี่ไปเก็บเห็ดเผิ่งอันนี้ เผิ่งดำ
เอา เบิ่งก็ได้เห็ดตะไคร้มันจะดอกใหญ่ พี่น้องจ้า เบิ่งเห็ดตะไคร้กำลังแตกจ้ากำลังแตกตาขึ้น
อุ้ย เขียดจะดี
เอิ้นหากันที่อยู่ป่าเดียวกัน ป่านี่มันก็งอไปงอมา ฮัลโหล อยู่พี่ อยู่พี่
จ้าจ้า
แม่เอ้ย บ่เคยเห็นเห็ดละโงกหลายปานนี้ ละโงกเหลืองออกเป็นหมู่ เบิ่งเบิ่งเบิ่ง ช็อตต่อช็อตเลยจ้า บ่มี บ่มี เร็วเร็ว เงียบเงียบจ้า เดี๋ยวหมู่มา หมู่หลาย เก็บงามๆเนี่ย เก็บงามๆเนี่ย เห็ดงามๆอ่ะ เก็บงามๆ ดอกกำลังงามจ้ะ เสียดายมันพ่นออกจากไข่หลายโพด
โอ้ มันพ่นสูงเลยเนาะ
พ่นสูง เวลานี้มันแรงมันบาน เดี๋ยวๆ ง่ายมามุมนี่จ้ะ โอ้ย อันนี้งามนะ
ต้องแบบนี้เนาะ
เก็บงามๆ เก็บงามๆ เฮา โอ้ย ดอกมุกมุกจ้ะ สุดยอด สุดยอด มื้อนี้สุดยอด
เท้ามันไว้
เก็บไปเฮ็ดเสื้อ ง่ายง่ายง่ายจ้ะ ง่ายมามุมนี่ เห็นไข่มันอยู่นั่นบ่
เผิ้งหวานสิเฮ้ย เผิ้งหวาน
ตรงนี้เห็ดเผิ้งดำออกเลยนี่ ทางเส้นนี้
เผิ้งหวานก็ออกว่ะ
นั่นออกใต้ต้นเอียน ต้นลำดวน ไปไปไปมันสิมีหมู่อื่นอีกอยู่ฟ้าวเก็บ เก็บงามๆเนี่ย
โอ้นี่ บ่ได้ไข่เลยมันได้สองไข่ พอแต่ละไข่ไหม เมื่อวานเนี่ยพอเป็นกลุ่ม ก็7-8ไข่
พวกอันไม่ใหญ่แห่ง ได้หลายว่าซั่นไม่ใหญ่นั่น
ติ้มที่ได้หลายเนี่ย ว่าพูดน่ะหลายแห่งมันว่ะ คนนี้หมดมันเลยแนะนำ <laughs> แนะนำคนมันว่ะ
บ่ต้องมาเห็ดมันเห็ดละโงกมันออกช่วงนั้นเด้
เพราะว่าแต่เห็นก็เก็บเอาเลยเดี๋ยวเขาตามไปเอาเองคน
มันบ่ได้อันนี้ดอกมันอยู่ป่าเดียวกันห้องถึงกันอยู่ บอกเขาเจ้าอยู่อย่าแล่นนำเฮา เฮานี่รอหาเห็ดละโงกเนาะ เบิ่ง ดอกงามๆจ้ะ จ้ะ
โอ้ดี
ม่วนๆเลยจ้ะมื้อนี้ โอ้ยเห็ดละโงกเหลืองล้วนๆบานเบิดเสียดาย
โอ้บาน
เมื่อวานมาบ่เห็น ขามันใหญ่เนาะ
โอ้ย บานเบิด แต่กันเป็นไข่มัน
มีไข่พวกที่มีไข่ก็มี เอาเอาไป นี่ไข่หนึ่ง
ใส่
นี่มือเจ้าละ
น้อยกว่านั้น ออกไหนไปหมดไป
จะเสียดายมันบาน
โอ้ยบานโอ้โหตัวตูมมันโอ้โหตัวตูมตัวตูม
ไป
ตูม
มันหลีจ้ะมันหาบ่เห็นตัวตุ่มมันเนี่ย เอ้ยบ่เอาดอก
จ้าสวยๆจ้า
มวนมวนมวนเจอเห็ดละโงกหมูใหญ่ตื่นเต้น หาอีกจ้ะรุ่นหามังไม่อีก กระตาบาบิดเหลืองเออ พุ่นพุ่นเงาไม้พุ่น
โอ้ โอ้ยบ้านหมดพี่น้อง มาบ่ทัน
โอ้ยพุ่นน่ะข้างหลังก็เหลือง
จบ ตกใจมันตื่น
ข้างหลังก็เหลืองจ้า เก็บเก็บไปให้ผู้เฒ่าแกง ดอกบานมัน
ใส่ไข่มันที่ใส่นะ
นี่ไข่มันอยู่นี่ ไข่
แค่บ่เคียงวะ แค่นี้บ่
บ่เคลียร์ดอกข้าน
เดี๋ยวให้ปลาให้เป็นอย่างนี้
เบิ่งหมึงนี่จ้ะ หมึงนี่ก็เหลืองเออเหือจ้ะ เสียดายแต่มันบานโอ้มีตูมอยู่
เอาหมดเลยโอ้
มีตูมอยู่ ตูมแต่ว่าบ่สมบูรณ์ บ่แก่ปานใด
เอาอยู่
เอา
นี่ไง
มันนั่นเล่นดอกมันดีอยู่
ว้าว โอ้ตาย
เอาแม่ขามันได้อยู่ด้วยน่ะงามด้วยน่ะ
โอ้ย น่าดีใจ มันเน่าแต่น่ะ
เอา
ฝนตกใส่
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาออกบีดออกกระทุงมือออก
เจอช็อตเด็ดอีกแล้ว บ่าวดินเขาเจอช็อตเด็ดอีกแล้ว โอ้ยจะเป็นงาม ตูมมะลุมิลิอยู่เนาะ
ก็สิแหละไปบ่ทันไปเอาบ่ทันเลยก็
บ่
เออก็สิทีผมตัวบานเลย กลัว ไปแย่งคนไปสองดอกหาง ทุกคนนี้เนาะเข้าปากครับ โอ้สวยๆเลยพี่น้อง สวยๆเลยจ้า
ดอกงามดอกงาม ได้นี่ปะ
กับคนเดียวสบายนะ
โอ้เห็ดปวกไฟหน้า
น้องเบิ่งพี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่งกันชมกันพี่น้องชมชมอุ้ยงามเลยพี่น้องคน จ้าสวยๆจ้า
จุ่มงาม
ตัวบ้านนะไปแม่ลัง
นี่ถ้ากลับจะเว้นก็เอาไปเพิ่นแกง
เดี๋ยวกลับไปเว้นบัวคนมาหลายพัน
ไปยาเขาดอก
ตามพัน
เอา
จ้าสวยๆจ้า
เออพี่ดอกบานมัน ติดตะขาบด้วยนั่นเห็นมั้ยน่ะ ตะขาบยังคืออุ้งพุงสั่น
เนี่ย บ่แม่นตะขาบแม่งเอียงดอก จ้า
หมานพี่น้องหมานคนมาหลายกับหมานคือเก่า
หมดแล้ว
ย่างหาหมู่ใหม่ เอาดอกบานไปใส่พุ่น ฮัลโหล
เอิ้นแล้วบ่ เขาเอิ้นยัง
โอ้
บาทบาท บาทเต้บาทเต้ ไข่จ้ะไข่โอ้ไข่
เออเดี๋ยวจะไปหาดอกอยู่นั่นละ เออเดี๋ยวไปหาดอกไม่ยากดอก
จ้าสวยๆจ้า สวยๆจ้า สวยๆเลยจ้าพี่น้องจ๋า
โคตรงามโคตรงาม ดอกเป็นดอกขาเป็นขา
ระโงกแดงนะจ๊ะ
ระโงกแดงระโงกหายากจ้า
มันยังไม่หมดนะจ๊ะ คือบอกเสียหาเนี่ย บ่เห็น น่ะมันเลยเสียไป ตัวยางในถังพอได้เก็บเลยอยู่
ได้เก็บอยู่ ถึงบ้านแล้วจ้า มาสรุปเห็ดกันเลยจ้า เห็ดละโงกแดงมีแต่ดอกงามๆ อันนี้เห็ดไข่ เห็ดไข่ นี่ก็เห็ดไข่จ้ะ ดอกบักใหญ่ อันนี้ละโงกเหลืองละโงกแดง ส่วนมากจะมีแต่เหลืองละโงก เหลืองกับละโงกแดง มื้อนี้ละโงกขาวแน่ ไข่แน่
ใช่ละโงกเหลืองกัน เห็นบ่
ไข่ละโงกเหลือง
บ่แม่น
มื้อนี้เก็บแต่เห็ดละโงกจ้ะ เห็ดอย่างอื่นก็มีแน่ เล็กน้อย ได้กระต่ายใหญ่กระต่ายหนึ่ง กับนี่แหละจ้ะ มีเห็ดเผิ่งดำ เห็ดเผิ่งขาวกำ เห็ดขมบ่ค่อยเอาจ้ะมื้อนี้เห็ดขมบ่ค่อยเอา เมื่อวานเอาหลายแล้ว เจอกันคลิปหน้าจ้า มื้อนี้ได้เห็ดประมาณนี้จ้ะ ได้หลายอยู่ได้หลายกระตาใหญ่ได้จ้ะ มื้อนี้ มื้อนี้ก็ปิดคลิปซ้ำนี้นะจ้ะ เจอกันคลิปหน้าจ้า ขอบคุณจ้า
เป็นน้ำเป็นน้ำ
ในเฮา
ซ้ำว่า เอ้า แล้วสิคืนรถเพื่ออิหยังวะซั่น
เออกูก็งง แล้วคุณจะเอารถไปทำไมผมต้องเสียเงินอีก200,000รถคุณอะไปขายทอดตลาดได้ไหม200,000นั่น ไม่ได้
เห็ดระโงกแดง ระโงกเหลือง
รถรุ่นนี้เต็มที่ก็แสนเดียว
มันนี่มีแต่เห็ดระโงกเหลืองเลยจ้ะ ดอกตุ่มๆ
ถ่ายบ่ ว่าสิเอากลับบ้าน เฮ็ดละโงกก็เลยหาแต่เฮ็ดละโงกเห็นบ่มื้อนี้
ไข่ ไข่
ได้พอดี
แต่ดอกงามๆเลยจ้ะ
น่าปุ่นเอาไปสารปุ่นเลย
เห็ดเผิ้งข้าวก่ำ
สารเก่าน่ะมันไล่เข้ามาสารผี
สารนี่
เผิ้งข้าวก่ำ
สารกลาง
สารหน้าศาลากลางพี่นะ
สารในข้างในเออ
สารหน้าศาลากลางนี่
อืม ไอ้ห่าเมื่อกูเสียเวลากู
เห็ดงามเห็ดงามจนว่า
ไอ้ตัวนั้นคือศาลยื่นฟ้อง ศาลไกลเกลี่ยกับมาศาลในพี่แล้ว ศาลนั้นศาลยื่นฟ้อง คือไปทำเรื่องยื่นฟ้องอยู่ศาลนั้น ทำคดีอยู่พุ่นนะ
อืม
ทำคดีเสร็จแล้วเขาก็สิส่งมาศาลใน